จะมีอุทาหรณ์ตอนนี้ระบาดหนักมากคือโจร ABC ที่ต้องบอกว่าโจร ABC เพราะว่ามันจะมีตัวละคร 3 ตัวด้วยกันนะคะ ต้องระมัดระวังมากเพราะตอนนี้นะคะระบาดมากคือโดนกันเยอะ ส่วนมากเขาจะเลือกใบที่ ขายยากๆกระบวนการนี้ก็คือครูเจี๊ยบเป็น C นะคะครูเจี๊ยบก็เคยเจอเอง เจ้าของกระเป๋าก็โทรมาหาครูเจี๊ยบทันทีเลยว่าเนี่ยฉันส่งกระเป๋าไปที่อยู่ตามนี้ เบอร์โทรนี้ยังไม่ได้รับเงินเลย แล้วกระเป๋าอยู่กับคุณพรุ่งนี้ฉันจะไปแจ้งความ วันนี้ The Brand Bag นะคะ จะมีอุทาเห่าให้นะคะ จะเล่าให้อ๋อหอนค่ะโทษทีค่ะ จะมีอุทาหรณ์ตอนนี้ระบาดหนักมากคือโจร ABC ฟังดูแล้วแบบเอ๊ะโจร ABC คือยังไงโจรอนุบาลหรือเปล่าไม่ใช่นะคะโจร ABC ที่ต้องบอกว่าโจร ABC เพราะว่ามันจะมีตัวละคร 3 ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกราฟิกให้นะคะว่าโจร ABC คืออะไร ต้องระมัดระวังมากเพราะตอนนี้นะคะระบาดมากคือโดนกันเยอะมากอ่ะครูยกตัวอย่างให้นะคะ สมมุติว่า A คือเจ้าของกระเป๋า A โพสต์ขายกระเป๋าใบนี้ ไม่เอาใบนี้มันเก่าไปเดี๋ยวก่อน อ่ะเอาใบนี้ดีกว่า ส่วนมากเขาจะเลือกใบที่ ขายยากๆที่ใบที่แบบว่าขายเองแบบขายยากนิดนึง สมมุติว่า A โพสต์กระเป๋าใบนี้ในราคา 30,000 บาท ในช่องทางอาจจะเป็น IG หรือ Facebook นะคะ A โพสต์ขายใบนี้ 30,000 บาท ก็มีตัวละคร B ทักมาหา A บอกว่าเนี่ยต้องการซื้อกระเป๋าคุณ 30,000 บาท แต่คุณช่วยส่งแมสให้ก่อนได้ไหม เห็นของแล้วถึงจะโอนเงินอ่ะ A ดีใจกระเป๋าจะขายได้ เพราะว่ากระเป๋าไม่ได้จะขายง่ายๆ เป็นรุ่นที่แบบขายยากนิดนึง แล้วตั้งราคาสูงมาก 30,000 บาท A ดีใจ A ก็เลยโอเค B ตกลง เดี๋ยวส่งของให้ก่อน แล้วถ้า รับแล้วโอนเงินเลยนะ ถ้าเช็คของเรียบร้อยโอเค พอ B ดีลกับ A เรียบร้อย B ก็ไปหาตกเหยื่อ ไปหา C ที่เป็นแม่ค้าไปเสนอว่า คุณรับซื้อไหม ฉันจะเอากระเป๋าใบนี้ขายให้คุณนะ อ่ะ C ก็เลยถามว่าขายในราคาเท่าไหร่ล่ะ B ก็จะขายกว่าต่ำราคามากอย่าง เขาขาย 30,000 ก็จะไปเสนอเขาที่ 15,000อ่ะคนที่เป็น C ดีใจได้ราคา 15,000 เอาเลยค่ะ รับเลยค่ะ ทาง B ที่เป็นมิจฉาชีพนะคะ เขาก็จะบอกว่า งั้นเดี๋ยวเราส่งแมสให้นะ แล้วส่งแมสรับแล้วโอนเงินให้หน่อยอ่ะพอ C ตกลงกับ B C ตกลงกับมิจฉาชีพเสร็จแล้ว B ก็ไปบอกกับ A ว่า งั้นเดี๋ยวช่วยส่งแมสไปที่อยู่ที่นี้หน่อย โดยที่เขาจะโกหกว่าเป็นที่อยู่เขาแต่จริงๆเป็นที่อยู่ของ C C ก็คือคนธรรมดาใช่ไหมคะพอเสร็จสรรพ A ที่เป็นเจ้าของกระเป๋า ก็ส่งกระเป๋าใบเนี้ย ไปให้ทาง C โดยที่ A ก็ไม่รู้ว่า C เป็นใคร เพราะคุยผ่าน B พอ C ได้รับกระเป๋าใบนี้เรียบร้อยแล้ว แน่นอน C คุยกับ B C ซึ่งคุยกับมิจฉาชีพใช่ไหมคะ เขาก็โอนเงินให้ทางมิจฉาชีพ เขาไม่ได้รู้จักกับ A พอมิจฉาชีพรับเงินปุ๊บ เขาก็ทำการบล็อก A ทันที พอ A ไม่ได้เงินผ่านไป 2 ชั่วโมง A ก็เลยต้องตามกับ location ที่โจรให้มาก็คือ B ให้มาก็คือ C นั่นเองนะคะขบวนการนี้ก็คือครูเจี๊ยบเป็น C นะคะครูเจี๊ยบก็เคยเจอเอง เจ้าของกระเป๋าก็โทรมาหาครูเจี๊ยบทันทีเลยว่าเนี่ยฉันส่งกระเป๋าไปที่อยู่ตามนี้ เบอร์โทรนี้ยังไม่ได้รับเงินเลย แล้วกระเป๋าอยู่กับคุณพรุ่งนี้ฉันจะไปแจ้งความ นั่นไงครูเจี๊ยบตกเป็น ผู้ต้องหาเป็นมิจฉาชีพร่วมด้วยเขาก็แจ้งเขาก็ขู่ว่าเขาจะแจ้งจับแล้วราคาที่รับดันต่ำกว่าตลาด เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ราคาแล้วเราก็ดันตัดราคาไปเขาก็บอกเขาขู่เขาจะแจ้งความ วันต่อมาก็ต้องไปที่โรงพักนะคะ แล้วก็ ไปทำการต่อรองกัน สมมุติว่าราคากระเป๋า10,000ใช่ไหมคะ พอเสร็จสรรพแล้วทาง A เขาก็บอกว่าเขาอยากจะจบยุติเรื่องนี้ เขาไม่อยากจะตามอะไรแล้วเขาบอกว่าเขาขอซื้อกระเป๋าคืนในราคา 5,000 บาทได้ไหม แล้วเขาขอกระเป๋าคืนไปอ่ะ ครูก็ยกกระเป๋าให้ครูก็ไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดก็เลยให้กระเป๋าเขาไปเท่ากับว่าเราเสีย 5,000 บาท ส่วนแม่ค้าก็ซื้อคืนไปในราคา 5,000 บาท เรื่องนี้โดยสรุปแล้วก็คือเราเป็น C เนี่ยเราเสียเงิน 5,000 บาทไปฟรีๆโดยไม่ได้อะไร นะก็เตือนภัยด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่า A กับ B รู้จักกันหรือเปล่า อันนี้ก็แอบสงสัยอยู่ว่าบางที A กับ B น่าจะรู้จักกัน เพราะว่าเขาอาจจะเป็นขบวนการเดียวกัน เดี๋ยวเราจะลองไปถามคุณตำรวจดูว่าคดีนี้จะเป็นยังไง โดยสรุปที่ครูถามลูกศิษย์หลายคนนะ ส่วนมากก็คือจะตกลงในการก็คือซื้อคืนในราคาครึ่งครึ่งเพราะเขาถือว่าประมาทร่วม แต่ครูว่าไม่ยุติธรรม เพราะว่าจริงๆแล้วตามกฎหมายนะคะ เขาจะคุ้มครองผู้ซื้อ ก็ในเมื่อเราซื้อกระเป๋า เรามีใบค้าของเก่า เรามีหลักฐานการซื้อเราขอบัตรประชาชนเรียบร้อย สิทธิมันเป็นของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมเราต้องไปคืนกระเป๋าเขา คือเรื่องนี้มันก็ยังไม่มีข้อตกลง ไม่มีข้อยุติว่าใครผิดใครถูกกันแน่ แต่ทางที่ดีนะคะ วิธีป้องกัน ข้อที่1นะคะ เมื่อแมสมาส่งของให้แมสโทรเช็คต้นทางทันทีเลย ส่งมาจากไหนราคาจริงเท่าไหร่ใครเป็นคนขายให้ ใช่คนชื่อ B หรือเปล่า ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เวลาจะรับซื้อเนี่ยเราไปรับเองเลยดีกว่า ไม่ต้องให้แมสหรือ ใช้แมสส่วนตัวของเราดีที่สุดนะคะ ข้อที่ 2 ใช้แมสส่วนตัว หรือเราวิ่งไปรับเองหรือเอาของเอง ข้อที่ 3 ก่อนที่เราจะส่งออกกระเป๋าไปหรืออะไรก็ช่าง ต้องให้เขามัดจำเหมือนมีสมมุติว่า B จะมาซื้อของเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องให้เขามัดจำของก่อน การที่เราจะส่งกระเป๋าออกจากตัวเราเนี่ยครึ่งหนึ่ง 50% คุณต้องจ่ายมาก่อน เราถึงจะส่งไป ข้อที่ 3 ขอบัตรประชาชนเขา และให้เขาแนบบัตรประชาชนคู่กับกระเป๋า ไม่พอให้เขาถ่ายรูปกระเป๋าคู่กับหน้ากระเป๋าแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ 4 ข้อประมาณนี้ก็จะสามารถ สแกนได้แล้ว เพราะว่าพอเราเริ่มเรื่องเยอะนิดนึงมิจฉาชีพก็จะเริ่มกลัวแล้ว แล้วก็จะเริ่มหนีไปแล้ว 4 ข้อใช้ได้แน่นอน แล้วเดี๋ยวเราลองไปฟังความเห็นของคุณตำรวจกันนะคะ ว่าเขาจะพูดเรื่องนี้ว่าไงบ้าง
ในกรณีนี้ใครเป็นผู้เสียหายคะ
คือผู้ขายครับ
ผู้ขายเนาะผู้ขายเป็นผู้เสียหายเพราะว่าเขา
ใช่ ส่งกระเป๋า
อ่า
แล้วไม่ได้รับเงิน
อ่าโอเคส่งกระเป๋าแล้วไม่ได้รับเงินถือว่าเป็นผู้เสียหาย แล้วถ้าสมมุติว่าเขาเอาเรื่องผู้ซื้ออะคะบอกเขาไม่ได้รับเงิน อย่างนี้ผู้ซื้อต้องทำยังไง
เราก็ควรเป็นสุจริตชนนะครับเราไม่ได้ทำความผิดเราก็ควรไปแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทางโทรศัพท์ให้ทราบแล้วก็รวบรวมหลักฐานที่เรามีทั้งหมดครับว่าเราติดต่อผ่านใครโอนเงินอย่างไร ช่องทางไหนครับแล้วมอบให้ที่ตำรวจเพื่อให้ที่ตำรวจไปสืบสวนหาตัวคนร้ายต่อ
แล้วเขามีสิทธิ์ที่จะได้เงินคืนหรือได้กระเป๋าคืนไหมคะสำหรับผู้ขาย
ครับตรงส่วนนี้ครับก็เป็นการไกล่เกลี่ยของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าอยู่ที่ว่าทางผู้ซื้อผู้ขายหรือผู้ที่ ตกเป็นเหยื่อเนี่ยตกลงกันเพื่อเป็นการบรรเทาผลร้ายครับ
แล้วมันต้องคืนเงินหรือคืนกระเป๋าอะไรอย่างนี้เลยไหม
คืออันนี้เป็นการตกลงกันครับว่าเราจะดำเนินการยังไงเพื่อไปสาวให้ถึงคนร้ายต้องเป็น part ในส่วนของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกับในส่วนของการดำเนินคดีส่วนการดำเนินคดีแล้วก็ต้องรวมหลักฐานเพื่อไปสืบสวนหาคนร้ายที่มาหลอกเรามาอะไรเราเพื่อตามเส้นทางการเงินที่เขาได้เงินไปครับส่วนการไกล่เกลี่ยบรรเทาผลร้ายเนี่ยก็อยู่ที่การตกลงกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ช่วยในการตกลงไกล่เกลี่ยเพื่อให้ได้ออกมาพอใจทุกฝ่ายครับ
ถ้าสมมติว่าสาวไปถึง ผู้ร้ายไม่ได้
ใช่ครับก็เป็นการบรรเทาผลร้ายแต่ว่าถ้าเป็นการดำเนินคดีจริงๆอ่ะก็จะต้องสาวไปหา
ให้ได้
ให้ได้ครับเพราะมันจะมีเส้นทางการเงินอยู่ว่าโอนเงินไปให้ใครที่ไหนยังไง
อ่าโอเคงั้นคนที่คิดจะทำแบบนี้คือโทษมันมียังไงบ้างคะ
สำหรับโทษความผิดนี้นะครับ ก็เป็นการฉ้อโกงนะครับก็จำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท แต่ถ้าในรายละเอียดแล้วเป็นการฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นครับโทษก็จะเป็นการจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทครับ
อยากให้เตือนภัยหรือข้อควรระวังที่ประชาชนควรจะรู้ในการซื้อขายในลักษณะนี้ค่ะ
ก็ในยุคปัจจุบันนะครับ ก็มีการ ขายของในสื่อโซเชียลอะไรมากมายในการส่งภาพส่งข้อมูลต่างๆนะครับ ก็อยากจะเตือนภัยนะครับว่าก่อนซื้อทุกครั้งนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ขอให้ทางผู้ขายหรือผู้ซื้อวิดีโอคอลหากันเพื่อตรวจสอบความมีอยู่จริงของกระเป๋านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รูปแล้วก็มีการตัดต่อได้นะครับ มีการนำรูปคนอื่นมาใช้นะครับ การที่มีการวิดีโอคอลกันเพื่อตรวจสอบก็จะเป็นการยืนยันชัดเจน แต่ถ้าเป็นไปได้มากที่สุด ถ้าซื้อขายสินค้ากันต่อหน้า รับส่งกันต่อหน้า จะได้ตรวจสอบคุณภาพ ส่งมอบเงินกันต่อหน้าด้วย จะเป็นการดีที่สุดครับ